อาตมาพระอาจารย์ไกรสรราชสีห์ผู้เป็นเจ้าของและเป็นผู้สร้าง องค์นะก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าการสร้างฤาษีขึ้นมานี้ นะไม่ได้มีเหตุบังเอิญนะหรือจงใจ นะที่จะสร้างขึ้นมา เพื่อ ชักพาศรัทธาญาติโยมให้ลุ่มหลงงมงายไปตามกระแส หรือบิดเบือนหลักธรรมคำสอนของพระศาสนาเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ได้ให้ลุ่มหลงงมงายไปตามกระแสจะได้ไม่ต้องมากระทบกระทั่งสร้างความขุ่นเคืองหมองใจให้กัน นะในวันที่สี่ธันวาคมที่จะถึงในเดือนหน้านี้นะก็ขอ เจริญพรเจริญศรัทธาญาติโยมที่มีจิตศรัทธาญาติโยมและลูกหลานผู้ศรัทธา นะบูชาบารมีพ่อแก่พิชลูกันตีตะโพนเรียวผู้เป็นที่พึ่งที่พึงระลึก บารมีพระธรรมคำสั่งสอน